สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ นี่แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าหลังเที่ยงคืนของวันที่ แปด เดือน เก้า นี้นะคะ คุณจะมีข่าวดีอะไร เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันได้เป็น vice versa นะคะ สี่เหรียญ The Star คุณน่าจะเป็นคนที่ จริงๆแล้วคุณไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องจะต้องโชคดีหรืออะไร แต่คุณเป็นคนที่ save ตัวเอง หมายความว่า คุณอยู่กับความเป็นจริง ถ้าจะมีข่าวดีก็ถือว่า เออ เป็นสิ่งที่พิเศษ เป็นสิ่งที่โอเคแหละ ก็รับสิ ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถ้าจะให้เป็นแบบ มานั่งนึกอะไรโดยไม่ทำเนี่ย คงไม่ใช่นะ ข่าวดีของคุณนะคะ คุณน่าจะมีเซนส์อะไรบางอย่างอ่ะ น่าจะล่วงรู้มาในระดับหนึ่งแล้วว่าบางครั้งคุณจะมีข่าวดี หรือคุณกำลังจะได้รับอะไรอย่างเงี้ย เสมอๆ แต่ถ้าช่วงที่คุณอ่ะอารมณ์ฟุ้ง อารมณ์เป็นแบบ คิดมาก หรือโมโห หรือโกรธง่ายเงี้ย เซนส์พวกนั้นจะไม่ทำงาน จะทำให้หยิบจับอะไรก็ดู มองไม่เห็น ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่พอนิ่งๆ อารมณ์ดีอ่ะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆอ่ะจะเข้ามาหมดเลย สิ่งที่ดีๆอ่ะโดยเฉพาะพลังงาน Temperance เนี่ย Temperance เนี่ยก็บอกได้เลยนะว่า คุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน มันเป็นไพ่ในการปรับเปลี่ยน ถ้าตอนนี้ไม่ดีมันจะดี ถ้าดีอยู่แล้วยิ่งดีขึ้นไปนะคะ เป็นสิ่งที่มาจากน้ำอันเนี้ยนะคะ ในความหมายก็คืออาจจะเป็นเทพหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณนับถืออยู่อะ ทางน้ำอะขึ้นมาขึ้นมาเด่นชัดมาก คุณจะมีข่าวดีในเรื่อง เกี่ยวข้องกับการค้าการขายของคุณ หรือในเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณเคยคิดไว้ในอดีตว่าคุณจะได้ แต่คุณไม่ได้ หรือคุณ จะได้รับความรัก ข่าวดีทางด้านความรัก เข้ามานะ จะมีคนที่นะในลักษณะที่พูดจาตรงๆชัดเจน เก่งงาน ขยัน แต่แรกๆทำตัวลังเลกับคุณ น่าจะมีการได้มาคุยกับคุณ หรือติดต่อมา มาพูดอะไรให้คุณรู้สึกปลื้มใจ หรือว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะ มันน้อยครั้งมากที่คุณน่ะจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามา โดยเฉพาะ เรื่องที่เด่นๆ คุณจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ ได้รับอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือความรัก จากคนเก่าจะเข้ามาหรือคนใหม่ๆ แล้วก็ในด้านการเงินจะปังมากค่ะ เด็กถือเหรียญนี่เลย มีเงินเยอะเลยนะ